สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกมบู๊สุดมัน Wolfenstein จะเป็นอย่างไร หากผู้ชนะสงครามโลกครั้งที่ 2 นั้นกลับกลายเป็นนาซี อีกหนึ่งภาคสุดมันครับของ Wolfenstein The New Order
Everything has gone to shit. Outclassed and outgunned. We can't catch up. People are getting desperate. People are dying. The resistance calls on you. Berlin. Come in, Berlin. What's your status?
หากคุณกำลังหาเกม shooting สักเกม ที่มีมุมมองแบบบุคคลที่ 1 และต้องการสาดกระสุนแบบไม่ยั้ง สาดกระสุนแบบสุดมัน โดยมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับสงคราม Wolfenstein ในภาคนี้ครับ น่าจะตอบโจทย์ให้คุณได้ไม่น้อยเลยทีเดียวละครับ ถึงแม้เนื้อเรื่องโดยรวมจะเป็นหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 แต่ศัตรูของเราไม่ได้มีเพียงแค่มนุษย์ เพราะจะมีเครื่องจักรกลสังหารจากฝ่ายนาซีเข้ามาร่วมด้วย
With these machines in our possession, we can go anywhere, hit anything, arm ourselves to the hilt. We will rise up and take down Death's Head for good.
You call me Death's Head. I don't like it. I'm a happy man. You see?
ถ้าให้ผมเล่าแบบในฉบับ 4Play Game ผมบอกได้เลยครับว่าในส่วนของเนื้อเรื่องนั้น ผมอาจจะยังไม่อินสักเท่าไหร่ครับ แต่สำหรับตัวเกม การบู๊นั้น ผมประทับใจมาก บู๊มันจริงๆครับคุณผู้ชม ถึงแม้เนื้อเรื่องของเกมโดยรวมนั้น จะอ้างอิงไปหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 แต่ไม่ได้หมายความว่าอาวุธภายในเกม จะเป็นเฉพาะอาวุธแบบคลาสสิก ปืนสั้น ปืนยาว ปืนกลแบบทั่วไป จะมีอาวุธแบบไฮเทคเข้ามาร่วมด้วย ให้เราได้สัมผัสเช่นกันครับถ้าให้ผมเล่าแบบในฉบับ
You call me Death's Head. I don't like it. I'm a happy man. You see?
4Play Game ผมบอกได้เลยครับว่าในส่วนของเนื้อเรื่องนั้น ผมอาจจะยังไม่อินสักเท่าไหร่ครับ แต่สำหรับตัวเกม การบู๊นั้น ผมประทับใจมาก บู๊มันจริงๆครับคุณผู้ชม ถึงแม้เนื้อเรื่องของเกมโดยรวมนั้น จะอ้างอิงไปหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 แต่ไม่ได้หมายความว่าอาวุธภายในเกม จะเป็นเฉพาะอาวุธแบบคลาสสิก ปืนสั้น ปืนยาว ปืนกลแบบทั่วไป จะมีอาวุธแบบไฮเทคเข้ามาร่วมด้วย ให้เราได้สัมผัสเช่นกันครับถ้าให้ผมเล่าแบบในฉบับ
You call me Death's Head. I don't like it. I'm a happy man. You see?
4Play Game ผมบอกได้เลยครับว่าในส่วนของเนื้อเรื่องนั้น ผมอาจจะยังไม่อินสักเท่าไหร่ครับ แต่สำหรับตัวเกม การบู๊นั้น ผมประทับใจมาก บู๊มันจริงๆครับคุณผู้ชม ถึงแม้เนื้อเรื่องของเกมโดยรวมนั้น จะอ้างอิงไปหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 แต่ไม่ได้หมายความว่าอาวุธภายในเกม จะเป็นเฉพาะอาวุธแบบคลาสสิก ปืนสั้น ปืนยาว ปืนกลแบบทั่วไป จะมีอาวุธแบบไฮเทคเข้ามาร่วมด้วย ให้เราได้สัมผัสเช่นกันครับ
Waste your bullets though. Small arms fire is utterly useless on that thing. Try.
ในด้านของเนื้อเรื่อง ในเริ่มต้นของเกม ตัวเกมจะเกริ่นให้เราเห็นว่าในช่วงท้ายของสงครามโลกครั้งที่ 2 อเมริกาถูกถล่มด้วยระเบิดนิวเคลียร์ของนาซีที่นิวยอร์ก ทำเนียบขาวได้โดนยึด และท่านผู้นำได้ประกาศชัยชนะต่อสายตาชาวโลก
No one knows how.
ทั้งโลก
The world was forced into submission. They took our freedom. Tore down what took centuries to build. They terrorized.
ผู้คนต้องคอยอยู่กันอย่างหวาดกลัว ภายใต้การปกครองของท่านผู้นำ ตลอดเวลาหลังสงครามโลกครั้งที่ 2
Uprisings. Rebellions. Resistance. Crushed beneath an iron boot. They're stealing our future. Flaunting their might. They think the war is over.
เป็นเวลา 15 ปีผ่านมา ปีคริสตศักราช 1960 ตัวเอกอย่างเราครับ
Dead wrong.
BJ Blazkowicz ต้องกลับมาจับปืนต่อสู้อีกครั้ง เพื่อปลดแอกผู้คนทั่วโลก ให้เป็นอิสรภาพจากพวกนาซี บทสรุปสุดท้ายจะเป็นเช่นไร ไปร่วมหาคำตอบกันได้แบบฟรีๆ เพราะนี่คือเกมแจกฟรี ในเกมที่ 6 วันที่ 6 ของทาง Epic Games Store ในเทศกาลแจกเกม 15 วัน 15 เกมฟรี และพบกันในเกมที่ 7 ในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ
Interessant. Meinen Sie, dass dieser Mann unreines Blut hat, Bernhard?
Ich weiß nicht, Frau Obersturmbannführer.
<laughs> Ja, das werden wir bald wissen, nicht wahr? Diesmal wählen Sie das Bild, das Sie am meisten mit Abscheu erfüllt. Ich hätte sagen sollen, dass das Ihre letzte Wahl ist. Also wählen Sie weise.